มา มาดู ดูใกล้ๆเนี่ยไอ้พวกชอบเคาะเนี่ย ตัวทีค้อนอะไรเงี้ยเคาะประเก็น เคาะประเก็นมันแข็งใช่ไหม เคาะเพื่อให้มันออกง่ายแล้วเป็นไงดู ตะปุ่มตะป่ำยังก็อุกกาบาตลง แล้วถ้ามันรั่วเป็นไง ทำกันใหม่ทากาวเงี้ยเหรอ ให้เรื่องเหรอ ไอ้พวกช่างไอ้คนที่ทำมาเจ้าไอ้ เจ้าเก่าเนี่ยที่ทำมาเนี่ยนะดูไว้นะถ้าเห็นนะ ก็อย่าไปใช้หัวคิดแบบนั้นทำกับคันอื่นมันเสียหาย หามีดหาอะไรที่ว่ามันแข็งๆอ่ะ ใบเลื่อยกันไหนนะ เกียร์ค่ะแล้วขูดขูดจะดีกว่า ไม่ต้องไปกลัวเนื้อมีเนียมหายหรอกไม่หายหรอก แต่ไอ้อย่างเงี้ย เอาเคาะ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 เนี่ย หาย เป็นหลุมเป็นบ่อ โอเครู้เรื่องจัดไป